สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีถอนเงินจากแอพเป๋าตังนะครับด้วยการโอนเงินไปบัญชีธนาคารของเราหรือว่าของคนอื่นๆนั่นเองนะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับทำการเปิดแอพเป๋าตังขึ้นมาก่อนนะครับเสร็จแล้วเมื่อเปิดเข้ามานะครับจะเห็นว่าจะแสดงหน้าจอแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราเลือกเมนู G-Wallet นะครับก็คือตามตรงนี้เลย เมื่อเลือกเมนู G-Wallet แล้วนะครับก็จะเข้าสู่ในหน้าจอที่ทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับสังเกตนะครับว่าด้านบนหน้าจอนะครับจะแสดงข้อมูล Wallet ของเราก็คือกระเป๋าตังค์ของเรานั่นเองนะครับว่าเป็นกระเป๋าตังค์ของเราเนี่ยชื่ออะไรนะครับ G-Wallet หมายเลขอะไรนะครับและณปัจจุบันเนี่ยมียอดเงินคงเหลือที่ยังอยู่ในกระเป๋าที่เราสามารถเอาไปใช้จ่ายได้เนี่ยอยู่กี่บาทนะครับซึ่ง เงินจำนวนนี้นะครับอาจจะเป็นเงินจากที่เราเติมเข้ามาแล้วเอาไปใช้จ่ายแล้วเหลือหรือในอนาคตอาจจะเป็นกระเป๋าตังค์ที่ทางภาครัฐนะครับใช้ในการโอนเงินเข้ามายังกระเป๋าตังค์นี้เสร็จแล้วเราก็เอาไปใช้จ่ายต่างๆหรือว่าจะถอนออกมานะครับดังนั้นตรงนี้เราสามารถเช็คได้ว่าณปัจจุบันเรามียอดเงินคงเหลืออยู่เท่าไหร่ได้ที่เมนูด้านบนสุดนี้เลยนะครับก็จะเห็นตามภาพก็คือจะเป็น เงินอยู่212 บาทนะครับเสร็จแล้วทีนี้ถ้าทุกท่านมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินในกระเป๋าตรงนี้อาจจะไปโอนเงินไปเติมเงินมือถือไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ตามแต่ณปัจจุบันนี้ ผมขอยกตัวอย่างในการโอนเงินเนาะที่เราจะไปกดเงินมาเป็นแบงค์เอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเรานะครับให้ทุกท่านดูด้านล่างหน้าจอเลยนะครับจะมีเมนูโอนเงินเห็นไหมครับมีเมนูโอนเงินเนาะถัดจากนั้นจะมีเมนูเพิ่มบัตรเครดิตเมนูเติมเงินมือถือเมนู จ่ายค่าน้ำค่าไฟดังนั้นถ้าตอนนี้เนี่ยอย่างเนี้ยผมมีเงินอยู่212 บาทผมจะเติมเงินมือถือตอนนี้เติมได้ไหมก็เติมได้ก็ไปกดปุ่มเลือกเมนูปุ่มที่3ด้านล่างสุดเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมกำลังจะต้องใช้เงินและจะต้องโอนเงินนะครับผมก็เลยเลือกเมนูโอนเงินนะครับ เสร็จแล้วมาดูเมื่อเราเลือกเมนูโอนเงินแล้วนะครับจะสังเกตได้ว่าตอนนี้จะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับซึ่งเราสามารถที่จะดำเนินการได้ทั้ง2ส่วนเลยส่วนแรกนะครับก็คือส่วนบนสุดก็คือพร้อมเพย์นะครับถ้าเราผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารอะไรแล้วก็ตามซึ่งโดยปกติเนี่ยพร้อมเพย์เนี่ยเราจะสามารถผูกบัญชีได้2อย่างก็คืออาจจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับอันนี้ถ้าใครทราบก็สามารถเลือกกรอกเลขพร้อมเพย์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับแล้วกดต่อไปนะครับก็จะไประบุว่ายอดเงินเนี่ยจะโอนไปเท่าไหร่นะครับแต่ณตอนนี้ถ้าไม่ทราบนะครับถ้าไม่ทราบเลขพร้อมเพย์นะครับหรือว่าต้องการโอนไปยังบัญชีธนาคารก็ให้มาดูที่ด้านล่างเลยนะครับเลือกบัญชีธนาคารของท่านเลยว่า เราจะโอนเงินไปให้ใครซึ่งหมายเลขบัญชีนั้นเนี่ยเป็นธนาคารของอะไรก็กดเข้าไปเลยนะครับซึ่งในวันนี้สำหรับตัวอย่างนี้นะครับผมเลือกเป็นของธนาคารกรุงไทยนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นว่าจะแสดงยอดเงินคงเหลือใน Wallet นะครับว่ามีอยู่ 200 กว่าบาทใช่ไหมเอ่ย ทีนี้จะปรากฏช่องนะครับให้เรากรอกเลขบัญชีนะครับของเรานั่นเองนะครับเราก็กรอกเลขบัญชีของเราไปนะครับ ส่วนนี้ เมื่อกรอกเลขบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเลขบัญชีนั้นถูกต้องนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้นะครับจะขึ้นชื่อมาเลยว่าเลขบัญชีนี้เป็นชื่อใคร และก็เป็นเลขบัญชีเลขที่อะไรนะครับ ดังนั้นตอนนี้ให้ทุกคนเช็คว่า กรอกเลขไปแล้วเลขถูกหรือเปล่า ใช่ชื่อคนที่เราจะโอนตังไปให้หรือเปล่านะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูที่ด้านล่างนะครับ มากรอกจำนวนเงินว่าเราต้องการโอนเงินไปให้บัญชีนี้จำนวนเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง จำนวนเงินมันก็ต้องไม่เกินเงินที่เรามีอยู่ใน wallet อยู่แล้วเนาะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเลือกเป็นโอนเงิน 100 บาทนะครับ มาสู่ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะมายืนยันการโอนเงินนะครับ ก็จะแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าใน G-Wallet ของเรานะครับ จะทำการโอนเงินไปบัญชีธนาคารอะไรจำนวนเท่าไหร่ แล้วระบุด้วยนะครับว่าไม่เสียค่าธรรมเนียมก็คือค่าธรรมเนียม0บาททุกธนาคารนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราเช็ครายละเอียดตรงนี้แล้วก็ให้ทำการกด ยืนยันการโอนเงินนะครับ มาสู่ที่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนการยืนยันทุกอย่างด้วยการกดรหัสพินนะครับ ก็คือเช็ครายละเอียดทุกอย่างเลยเหมือนเดิมว่ากระเป๋าตังค์ G-Wallet เราโอนตังไปให้ใครจำนวนเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วกรอกรหัสพินที่เราใช้เข้าแอพเป๋าตังนะครับจำนวน 6 หลักเนี่ยเพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอกดยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะถือว่าทำการโอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปยังธนาคารนั้นๆนะครับ ก็จะปรากฏสลิป การโอนเงินตรงนี้ไปในโฟลเดอร์ของในส่วนของโฟลเดอร์รูปภาพของโทรศัพท์ของเรานะครับ ดังนั้นในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็คือถ้าใครมีบัตร ATM หรือว่ามีแอปโทรศัพท์มือถือของธนาคารต่างๆ ที่โอนเงินไปก็คือเอาไปกดที่ตู้ ATM แล้วก็เอาเงินออกมาใช้ได้เท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการให้ทำคลิปอธิบายเรื่องอะไรนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ มาช่วยกันตอบมาช่วยกันแชร์ข้อมูลนะครับสำหรับ ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้นะครับ ถ้าผมมีอะไรอัปเดตมาจากนี้นะครับ มีข่าวสารอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาอธิบายวิธีการ ดำเนินการง่ายๆแบบนี้อีกเช่นเคยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ